สวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่องตั๋น อรรถพล ลำเพลิน OFFICIAL มาพบพ้อกันอีกจักคลิปหนึ่งกันแล้วกันครับ ตอนนี้ทีมงานนั่งร้านเฮากับแป้นนะครับ ก็ติดตั้งสิแล้วแล้วครับ ทีมงานประดับก็เข้าต่อเลยครับบัดนี้ บรรยากาศก็ร่มเย็นครับ เพราะมีต้นไม้ ต้นส้มสาใหญ่สองต้นนี่ครับ นั่งอยู่ใต้ร่มส้มสาตอนนี้ โอ้ย อ่อนซ้อน ที่จริงพื้นที่มันกว้างนะครับ พื้นที่วัดกว้าง แต่ว่าต้นไม้หลาย ตอนนี้เป็นหน้าที่ของทีมประดับครับ กำลังเข้าหน้าเวทีเพื่อสิติดตั้งนะครับ ฉากและก็โครงอลูมิเนียมนะครับ มื้อนี้รถตู้พระสิบ่ได้เข้าหลังเวทีนะครับ ย้อนว่าคุณแม่นะครับ คุณแม่สุภาพบ่ค่อยสบายนะครับ ขอให้แม่หายไวๆ ครับ แม่ไม่สบายนะครับ พ้อกันครับนี่พี่น้อง วัดสุทธารามนะครับ บ้านกาละโกหรือบ้านหนองรักนะครับ หลายชื่อเลย บัตรยังบ่แน่ใจว่าจักบาทนะครับ แต่ว่าเพิ่นเขียนอยู่หน้าปากทางเข้าตอนนี้คือ 120 บาท แต่ว่ายามแลงบ่ฮู้ว่าสิขายราคานี้บ่ครับ ก็เลยยังบ่กล้าฟันธงให้พี่น้อง เพราะว่ามันมีหลายงานอยู่ที่ว่าติดป้าย เพราะมันติดมาอีกจากงานหนึ่งนะ <laughs> แล้วก็มาอีกงานหนึ่งมันก็บ่แม่นราคานี้นะครับ ต้องรอดูตอนเย็นนะครับ อย่าลืมมาให้กำลังใจพวกเราทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้องครับ นี่ครับ วัดสุทธารามครับ ตำบลหินเหล็กไฟ อำเภอคูเมือง จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ อากาศมื้อนี้บ่หนาวปานใดครับ เย็นๆ ยามแลงคือสิลมเย็น แต่ก็หนาว หนาว หนาว หนาวผู้ละคนบ่ส่ำกันเด้ ส่ำนี้เขาเจ้าก็หนาวแล้วเด้ เมื่อคืนก็หนาวอยู่ครับ ประมาณ 20 กว่าองศาหน่อยๆ ถ้าเทียบกับ 3 มื้อ 3-4 มื้อที่แล้ว อุ่นขึ้นหลายเด้อครับ บรรยากาศ แล้วจากนี้เราก็สิ มื้อนี้กลับไปทางบ้านดองดึงนะครับ มื้อนี้ 27 เนาะ มื้ออื่น 28 บ้านดองดึง บ้านดองดึง ตำบลดินแดง อำเภอไพรบึง จังหวัดศรีสะเกษครับ แม่นบ่ฮึ เดี๋ยวผมเบิ่งก่อน เผื่อให้ข้อมูลผิดอีก เดี๋ยวพี่น้องสิมาคอมเมนต์ว่าผมอีก มันเบลอซั่นเด้ ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งก่อน คิวงานเดือนธันวา ส่งท้ายปี 67 นะครับ แม่น บ้านดองดึงนะครับ แล้วก็กลับมาท่าตูม ท่าตูมแล้วก็มาบ้านโคกจาน ตำบลโคกจาน อำเภออุทุมพรพิสัย วันที่ 30 31 เราอยู่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ บ้านหนองคู ตำบลจาน อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษ อิหยังเนาะนี่ คือเป็นสระน้ำพวกนั้น อารมณ์คือสระว่ายน้ำแท้ ทีมงานประดับเข้าปฏิบัติการแล้ว ลิฟต์ก็ติดตั้งแล้ว เอาเบิ่งบรรยากาศข้างหลังนะครับ ทีมงานเบื้องหลังกำลังกางเต็นท์ใหญ่ให้นะครับ เต็นท์รวม อยู่ฝั่งนี้ โอ้ อยู่ฝั่งนี้ง่าย อยู่ฝั่งนี้นี่ผมสบายใจเลยครับ อยู่ฝั่งนี้ เพราะว่าผมเต็นท์ฝั่งนี้ ผมขึ้นเต็นท์ฝั่งนี้ เต็นท์ฝั่งซ้าย ซ้ายหมอลำ แต่ว่าขวาคนเบิ่ง มันก็สิง่าย เพราะบ่ได้แล่นไกล
ร้อยโท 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 เบิ่งไม่คิดไปเลย
นี่ถึงกับต้นพร้าว อันนี้ก็ นะ มีห้องน้ำอยู่ข้างหลัง ว่าตื่นบ่ครับ เฮ็ดหน้าไหม นี่นะครับ คลิปนี้มีหยังหลาย เบิ่งบรรยากาศสักคลิปหนึ่งเนาะ บรรยากาศหลังเวทีตอนนี้นะครับ กว้างขวาง ต้นไม้หลาย มีต้นหยังแหน่ล่ะ โอ้ มีฮอดต้นไทรเกาหลี ไทรเด่น ต้นยางนา ขี้เหล็กทางหลัง ต้นโพธิ์ บักพร้าว ต้นคูน โอ้ ต้นไม้ยืนต้นหลาย มีฮอดต้นอะลัง โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกการติดตามครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆ ของตั๋น อรรถพล ลำเพลิน OFFICIAL ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับพี่น้องครับ พ้อกันคืนนี้ครับ วัดสุทธารามนะครับ บ้านหนองหลัก บ้านกาละโกนะครับ ชื่อหลายชื่อโพดนะครับ ตำบลหินเหล็กไฟ อำเภอคูเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ครับพี่น้อง เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ